กับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เข้าเลย คน ไปเก็บเงินดูเงิน เราจะมาเล่นไปดู ไม่มีอะไรภาษาก็ไว้ตรงนั้นขอเธอจะดูให้เลยจะให้โอกาสสักครั้ง ฉันเองไม่มีเลิศเลอเหมือนคนอื่นเขาดูตรงจุดสีขาวไว้นะคะ แล้วฉันรักลา อาจไม่รอบคอบให้เธอเดียว
มาเลยมาเลย
แต่ฉัน ขอรับความหัวใจทำไมเป็นนะแต่พอฉันได้ก็จะนะ จะทำให้ฉันได้เรียนแต่ยังเดินเขาก็ได้ช่วยเราเรื่องเราจะ ดูได้ก็ได้
เริ่มเกม
รอแต่หัวใจฉันรอ เอาเดี๋ยว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไปดู โอเคเราได้เลยขอได้เลยโอ้โนไม่ สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดี
Double 10 6พลังคริสตัล 9
โอเคนะคะเราก็ตัดคลิปนิดนึงเพราะเราลงไปซื้อของ ใช่ลงไปซื้อ เพลงอะไร ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้เราอยู่บนรถต้องมีเสียงพูดหน่อยเพราะว่าเป็นคนขับพูด แต่ก่อนเราใช้ตัวนี้แบบ แต่มันไม่ใช่ตัว S บวกไงคะ ก็เลยไม่ใช้ดูแต่ตัวคนละตัว อยากได้ตัวนี้ เราได้ตัวนี้มาเอาเลย ตัวนี้เราได้มาแล้ว ดูเงินเรานะคะดูแตกต่างกับเงินคนอื่นมากแต่เงินคนนี้น้อยที่สุดนะคะ
เสี่ยงดวง
อันนี้คือน้ำแข็งนะคะเราดูแล้วเราก็จะลื่นไป หรือเปล่า ฉันได้มา กัน
9
นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลย
แล้ว
แข็งนะคะ เย้
11
ดีที่ไม่ได้ตกมาขออยู่นะคะ ตามจริงนะหนูจะลง3อันอย่างนี้ พอครบ3อันแล้วหนูก็จะเอาลงด้วย
ได้หนึ่งพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
นี่เราจะกดอย่างนี้ จะเจอหน้ากองโต
สร้างแลนด์มาร์ค 7
ฟันดี
เสี่ยงดวง
โอ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
No shut
11 Double 10
เดี๋ยวเราจะเอาอย่างนี้ สมมติถ้าเราเล่นด่านที่มีน้ำนะเราจะให้น้ำหยุดไหลประมาณตรงนี้พอแล้วทุกคนก็จะได้ไปตรงนี้ใช่ไหมไปตรงนี้ แล้วคราวนี้เราจะไปไหนก็ได้สมมติถ้าเรามีอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ที่ตรง นี้ แล้วก็ที่ตรงนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก
ไม่นะ
แล้วเราก็จะชนะบอกว่าฮ่า เลยฮ่าฮ่าเลยนะคะ เล่นอัตโนมัติไม่เอาอ่ะไม่อยากให้เล่นอัตโนมัติ
สร้างแลนด์มาร์ค
เรามีการ์ดดำอยู่
8
เฮ้ยอันนี้เสีย สีเขียวด้วย อันนี้เสียโอเค แต่ ตรงนี้ก็จะ
Double 2
คุกน้ำแข็ง
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
อันนี้คือ
สร้างแลนด์มาร์ค
กดดังก็ออกเข้า